ตอนนี้เราอยู่ภูทอกกันครับ
สวัสดี วันนี้เราก็มาเที่ยว
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
จะมาบอกว่า จะมาปีนภู เจ็ดชั้น
ใครสักคนหนึ่งแนะนำให้พี่หน่อยได้ไหม แนะนำในกล้องให้หน่อยได้ไหมเรามาที่ไหน
โอ้ย
พิธีกรเร็วเร็ว
อันละบะสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาภูทอกนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นภูทอกนะคะ ก็ดูบรรยากาศค่ะ สวยงามค่ะ ตามมาเลยตามมา
Let's go.
เขาปิดปากเขาไม่ได้ปิดตา
อืม
อย่าปิดตาเจ๊ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายขึ้นแล้ว
ประกาศ
ปิดไปไหน
ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว
น่ะ